เมื่อหญิงสาวต้องแต่งงานเพื่อปลดหนี้เมื่อรู้ความลับถึงกับอึ้ง เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านทุ่งข้าวโพดแห้งแล้งที่เคยอุดมสมบูรณ์ครอบครัวของแพรไหมเคยเป็นเจ้าของไร่ใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากพ่อของเธอนายพงษ์ตัดสินใจลงทุนผิดพลาดและจมปลักกับหนี้สินที่ไม่มีวันจ่ายคืน บ้านไม้เก่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบัดนี้เหลือเพียงความเงียบงันแพรไหมนั่งอยู่ริมชานบ้านมองดูแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ค่อยๆจางหายไปใจของเธอหนักอึ้งเมื่อเห็นแม่ผู้ชรานั่งเย็บผ้าด้วยมือที่สั่นเทา ส่วนพ่อนั้นนั่งเงียบอยู่ใต้ต้นมะม่วงเหมือนคนหมดสิ้นความหวัง พ่อเราจะทำยังไงต่อไปดีคะแพรไหมถามเสียงแผ่วน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาคู่สวย นายพงษ์ถอนหายใจหนักหน่วงพ่อพยายามทุกทางแล้วแต่เจ้าหนี้ไม่ยอมผ่อนผันอีกต่อไป ไม่ทันที่แพรไหมจะถามอะไรต่อเสียงรถยนต์คันหรูแล่นมาจอดหน้าบ้านฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วชายหนุ่มในชุดสูทสีดำก้าวลงจากรถด้วยท่าทางสุขุมดวงตาคมกริบของเขาทำให้ทุกคนในบ้านรู้สึกถึงอำนาจที่แผ่ซ่าน คุณคมนายพงษ์พึมพำเสียงสั่น แพรไหมมองชายตรงหน้าอย่างสงสัยนี่คือเจ้าหนี้ที่พ่อของเธอกล่าวถึงใช่ไหมชายคนนี้ดูไม่เหมือนพวกเจ้าหนี้หน้าเลือดทั่วไปเขาดูสุขุมและน่าเกรงขามอย่างบอกไม่ถูก ผมมาที่นี่เพื่อยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายคมพูดเสียงเรียบถ้าคุณยังไม่มีเงินชำระหนี้ผมมีทางออกให้ นายพงษ์หน้าซีดคุณต้องการอะไร คมเหลือบตามองแพรไหมก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนในบ้านต้องชะงัก ให้ลูกสาวคุณแต่งงานกับผมแล้วหนี้ทั้งหมดจะถูกลบล้าง บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งแพรไหมมองคมด้วยความตกตะลึงหัวใจเธอเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่นและสับสน เป็นไปไม่ได้แพรไหมตะโกนเสียงสั่นเธอไม่รู้จักชายคนนี้เลยทำไมเธอจะต้องแต่งงานกับเขา คมมองเธอตรงๆด้วยสายตาที่เย็นชาแต่แฝงความมุ่งมั่นผมไม่ได้บังคับแต่คุณไม่มีทางเลือกอื่นหรือคุณจะปล่อยให้ครอบครัวต้องล่มสลาย แพรไหมหันไปมองพ่อและแม่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์เธอรู้ดีว่าถ้าปฏิเสธชีวิตของครอบครัวจะยิ่งดิ่งลงสู่ความสิ้นหวัง เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะเอ่ยคำที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ฉันจะแต่งงานกับคุณ เสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเพื่อครอบครัวแม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความกลัวและไม่แน่ใจว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร แพรไหมมาถึงบ้านของคมในช่วงเย็นหลังจากการแต่งงานอย่างเร่งด่วนที่ไม่มีความรักเธอยืนอยู่หน้าประตูบ้านหลังใหญ่ที่ดูขรึมและทึบเหมือนกับตัวเจ้าของบ้านเองสถานที่ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องมาถึงมันกว้างใหญ่เกินไปจนทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นแค่ฝุ่นละอองในจักรวาลนี้ เมื่อเข้ามาในบ้านเธอพบว่าทุกอย่างดูหรูหราจนเกินความเข้าใจวอลเปอร์สีทองเงาหลอดไฟระย้าที่สะท้อนความร่ำรวยโซฟาหรูหราท่ามกลางห้องนั่งเล่นกว้างขวางการตกแต่งดูเหมือนจะตั้งใจให้ทุกสิ่งในบ้านมีกลิ่นอายของความสูงส่งแต่มันกลับทำให้แพรไหมรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในที่ที่เธอไม่เคยคุ้น คมที่ยืนอยู่ในห้องโถงใหญ่มองเธอด้วยสายตาที่เย็นชาไม่เหมือนการต้อนรับที่อบอุ่นจากสามีที่ควรเป็นเขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่พยักหน้ารับก่อนจะเดินนำเธอไปยังห้องที่จัดเตรียมไว้ให้ห้องนี้จะเป็นของคุณในตอนนี้คมบอกเสียงเรียบและเดินออกไปทันทีไม่หันกลับมา แพรไหมยืนนิ่งอยู่ที่ประตูห้องเพียงแค่กลิ่นหอมที่ลอยมาจากผ้าปูที่นอนใหม่ทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาดเธอนั่งลงที่เตียงกำมือแน่นเพื่อระงับอารมณ์ที่ปั่นป่วนเธอไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาอยู่ที่นี่มันรู้สึกเหมือนกับการจำศีลในกรงทองคำระหว่างที่เธอนั่งคิดถึงบ้านและครอบครัวคมก็กลับมาที่ห้องเขาไม่ได้พูดอะไรมากแค่บอกให้เธอพักผ่อนและไม่ต้องกังวลอะไรเขาทิ้งคำพูดสั้นๆแล้วหันไปจากเธอ เราจะไม่ได้เจอกันอีกจนกว่าจะถึงมื้อเย็น แพรไหมรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมชาติในบรรยากาศรอบตัวเธอพยายามทำใจให้สงบแต่ก็ยากเกินไปราวกับมีบางสิ่งที่คมปิดบังจากเธอซึ่งแพรไหมไม่สามารถระบุได้ ในคืนนั้นขณะที่เธอหลับตาลงพยายามจะปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆเสียงของรถยนต์ที่ขับออกไปจากบ้านดังขึ้นในความมืดเธอลืมตาขึ้นและพบว่าคมหายตัวไปอีกครั้งทั้งๆที่ไม่เคยบอกเธอว่ากำลังจะไปที่ไหน แพรไหมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในชีวิตใหม่ของเธอการแต่งงานกับชายที่ไม่รู้จักทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะมีความลับที่ซ่อนอยู่ทว่าความลับเหล่านั้นเริ่มกลายเป็นความอยากรู้ของเธอ บางสิ่งที่คมไม่พูดถึงและบางสิ่งที่เธอเริ่มสงสัยว่าเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่างจากเธอ สองสัปดาห์หลังจากการแต่งงานแพรไหมเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตใหม่ในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหรูหราแม้ว่าทุกสิ่งจะดูเหมือนสมบูรณ์แบบแต่ความเงียบเหงาก็ยังคงตามหลอกหลอนใจของเธอคมไม่เคยอยู่บ้านในช่วงกลางคืนเขามักจะหายตัวไปทุกครั้งหลังมื้อเย็นราวกับว่ามีบางสิ่งที่รอเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่วันนี้แพรไหมตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้ตัวเองเธอรอจนกระทั่งคมเดินออกจากบ้านในยามค่ำคืนอีกครั้งและในครั้งนี้เธอได้ตัดสินใจเงียบๆตามเขาไป เธอใช้เวลาหลบอยู่ในเงามืดของพุ่มไม้เพื่อไม่ให้คมเห็นแต่การเดินตามเขาก็ไม่ง่ายเลยเขาเดินเร็วมากจนเธอต้องพยายามเก็บระอย่างไม่ให้เขารู้ตัวสุดท้ายคมหยุดลงที่สุสานแห่งหนึ่งซึ่งเงียบสงบและรกร้างงอแพรไหมยืนห่างๆด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอมองเห็นคมยืนอยู่หน้าหลุมศพที่ไม่มีชื่อข้างๆหลุมศพมีดอกไม้สะดวงอยู่และเขาก็ก้มลงวางดอกไม้เพิ่มก่อนจะยืนอยู่ตรงนั้นในความเงียบเกือบสิบ นาที ความสงสัยในใจของแพรไหมพุ่งสูงขึ้น เธอไม่เคยเห็นสุสานนี้มาก่อนและไม่เคยได้ยินคมพูดถึงใครที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ เธอตัดสินใจเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดแต่ทันใดนั้นคมหันมามองเธออย่างรู้ทัน คุณตามผมมาทำไมเขาถามเสียงนิ่งแต่ในตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเยือกเย็น แพรไหมสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็พยายามรวบรวมความกล้าฉันเห็นคุณมาที่นี่บ่อยๆไม่เคยรู้เลยว่าคุณมีใครที่นี่ คมมองเธอนิ่งก่อนจะยิ้มแย่ๆและพูดเสียงต่ำบางสิ่งที่คุณไม่รู้ก็ไม่จำเป็นต้องรู้ แต่คำพูดของเขากลับไม่ได้ทำให้แพรไหมหยุดสงสัยเลย เธอเห็นว่าคมกำลังหลบเลี่ยงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอดีตของเขาแม้เขาจะไม่พูดออกมาตรงๆแต่ความจริงบางอย่างที่เขาซ่อนไว้ทำให้แพรไหมรู้สึกว่าเขามีความลับที่สำคัญมากกว่าที่เธอคิด ทำไมคุณไม่บอกฉันแพรไหมถามเสียงสั่นแต่คมก็ยังคงไม่ตอบอะไรเขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวราวกับว่าไม่อยากให้เธอเข้ามาใกล้ นี่คือสิ่งที่ฉันทำเพื่อความสงบในไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องรู้เขาพูดก่อนจะหมุนตัวเดินกลับไปที่รถ แพรไหมยืนอยู่ตรงนั้นมองตามเขาไปจนกระทั่งเขาขับรถออกไปจากที่นั้นความรู้สึกที่ค้างคาในใจทำให้เธอรู้ว่าเรื่องราวของคมยังไม่จบแค่นี้ เธอจะต้องหาความจริงให้ได้ แพรไหมใช้เวลาหลายวันในการตามหาความจริงเกี่ยวกับคมสถานที่ที่เขาไปเยี่ยมในตอนกลางคืนยังคงอยู่ในใจของเธอเหตุการณ์ในสุสานนั้นทำให้เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความสงสัยได้อีกต่อไปแม้ว่าเขาจะพยายามหลบเลี่ยงคำถามแต่มันกลับยิ่งทำให้เธออยากรู้มากขึ้นว่าเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ วันหนึ่งแพรไหมแอบตามเขาไปอีกครั้งเธอตั้งใจจะหาคำตอบให้ชัดเจน แต่เมื่อคมเดินออกจากบ้านไปในตอนกลางคืนคราวนี้เธอตัดสินใจไปตามเขาโดยไม่ให้เขารู้ตัว เธอเดินตามเขาผ่านถนนที่เงียบสงบจนมาถึงเมืองเก่าแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความทรุดโทรม ที่นั่นแพรไหมเห็นคมเดินเข้าไปในอาคารเก่าที่ยังไม่ถูกทุบทิ้งแพรไหมยืนอยู่ห่างๆพยายามไม่ให้ตัวเองถูกจับได้ แต่เมื่อเธอมองเข้าไปในอาคารเธอเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่คุ้นตายืนอยู่ตรงหน้าเขาชายคนนั้นมีท่าทางเกรี้ยวกราดและเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่างอย่างรุนแรงกับคม ในตอนนั้นแพรไหมเริ่มรู้สึกว่าเรื่องที่เธอกำลังสงสัยไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของคมเท่านั้นแต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเธอด้วยเช่นกัน เธอจึงตัดสินใจเข้าไปใกล้ขึ้นเพื่อฟังการสนทนาของพวกเขา พ่อคุณทำให้ทุกอย่างพังหมดพ่อของคุณทำให้เราเสียทุกสิ่งไปชายคนที่คมคุยด้วยตะคอกด้วยน้ำเสียงโกรธ คำพูดนั้นทำให้แพรไหมถึงกับหยุดชะงักความสงสัยในใจของเธอเริ่มเบิกบานขึ้นอย่างเต็มที่พ่อของฉันแพรไหมพึมพำในใจ คมยืนนิ่งไม่ตอบอะไรชัดเจนแต่ท่าทางของเขากลับเต็มไปด้วยความเครียดความโกรธแค้นนั้นไม่ได้หายไปเลยแม้จะผ่านมาหลายปี ผมไม่ได้ลืมทุกอย่างที่พ่อคุณทำให้เราต้องสูญเสียคมตอบเสียงต่ำก่อนจะหันไปมองชายคนนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แพรไหมรู้สึกว่าโลกทั้งใบของเธอเริ่มหมุนอย่างรวดเร็ว พ่อของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับความลับที่ทำให้คมต้องเจ็บปวดและกลายเป็นคนที่เขาเป็นในตอนนี้แล้วทำไมพ่อของเธอถึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับเธอ เธอเริ่มรู้สึกว่าความจริงที่เธอไม่เคยรู้จักกำลังจะถูกเปิดเผยสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวกลับกลายเป็นประเด็นที่ลึกซึ้งและซับซ้อนเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ แพรไหมหันหลังกลับไปอย่างรวดเร็วก่อนที่คมจะเห็นเธอเธอกลับไปยังบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้งความสงสัยและความเจ็บปวดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอเพราะเธอรู้แล้วว่าอดีตของคมไม่ใช่แค่เรื่องของเขาคนเดียวแต่มันเกี่ยวข้องกับพ่อของเธออย่างลึกซึ้ง การตามหาความจริงกลายเป็นภารกิจที่ยากยิ่งสำหรับแพรไหมเธอไม่สามารถหาคำตอบจากคมได้อีกต่อไปเพราะทุกครั้งที่ถามเขาจะหลบหลีกหรือเปลี่ยนเรื่องไปเสมอแต่มันก็ยิ่งทำให้เธอมั่นใจขึ้นว่าเรื่องที่เขาปิดบังไม่ใช่เรื่องธรรมดา คืนหนึ่งแพรไหมตัดสินใจไปหาพ่อของเธอพ่อที่เคยเงียบมาตลอดและไม่เคยพูดถึงอดีตที่เกี่ยวข้องกับคมเธอรู้สึกว่าเวลานี้คือเวลาที่จะต้องค้นหาคำตอบให้ได้ พ่อมีอะไรที่พ่อยังไม่ได้บอกฉันไหมแพรไหมถามเสียงเบาขณะนั่งลงข้างพ่อที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้าน นายพงษ์มองไปที่ลูกสาวรอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความกังวลแพรไหมความจริงบางอย่างที่พ่อซ่อนอยู่มันอาจจะทำให้เธอเจ็บปวด แพรไหมเงียบไปสักพักก่อนที่จะรวบรวมความกล้าเอ่ยขึ้นพ่อรู้จักคมไหมคะทำไมเขาถึงโกรธพ่อขนาดนั้น นายพงษ์นิ่งไปพักหนึ่งเขาก้มหน้าลงหายใจลึกๆก่อนจะเริ่มพูดในที่สุดคมเป็นลูกชายของชายที่พ่อเคยทำงานร่วมกันแต่ในวันหนึ่งเขาพ่อไม่สามารถบอกเธอทั้งหมดได้หรอกแพรไหมมันเจ็บเกินไป ทำไมพ่อไม่เคยบอกฉันเรื่องนี้ แพรไหมถามเสียงสั่นหัวใจของเธอเริ่มบีบแน่นความลับที่พ่อซ่อนอยู่เริ่มทำให้เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เธอเคยรู้มันไม่เป็นความจริง นายพงษ์ยิ้มขมขื่นและกล่าวต่อในอดีตพ่อเคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่คมเป็นคนที่ต้องทนทุกข์กับสิ่งที่พ่อทำจนเขาเกลียดทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพ่อและวันหนึ่งพ่อทำให้ครอบครัวของเขาต้องล่มสลาย แพรไหมฟังไปแล้วรู้สึกเหมือนว่าหัวใจของเธอกำลังแตกสลายทุกคำที่พ่อพูดทำให้ความเข้าใจของเธอเปลี่ยนไปทั้งหมด ความจริงที่ไม่เคยรู้มาก่อนกลับเป็นสิ่งที่ยากเกินจะยอมรับ พ่อพ่อทำอะไรลงไปแพรไหมถามเสียงแหบแห้งความเจ็บปวดเริ่มก่อตัวในใจ นายพงษ์ถอนหายใจยาวก่อนจะบอกว่าพ่อเคยทำการตัดสินใจผิดพลาดในธุรกิจครั้งใหญ่และมันทำให้ทุกสิ่งที่คมรักต้องหายไปพ่อไม่เคยอยากให้เขาทนทุกข์ขนาดนี้แต่บางสิ่งมันเกินการควบคุม แพรไหมเงียบไปสักพักความเศร้าและความเจ็บปวดเริ่มท่วมท้นจนเธอไม่รู้จะทำอย่างไรสิ่งที่เธอเพิ่งรู้ทำให้เธอเข้าใจว่าชีวิตที่เธอเพิ่งเริ่มต้นกับคมไม่ใช่แค่การแต่งงานเพื่อชำระหนี้แต่มันเกี่ยวข้องกับอดีตที่มืดมนและการเสียสละที่ไม่มีวันหวนกลับ ในคืนที่เงียบสงัดนั้นแพรไหมยืนอยู่ในห้องของตัวเองมองออกไปที่หน้าต่างมันเหมือนกับโลกที่เคยรู้จักทั้งหมดเริ่มพังทลายลงมา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและความคิดถึงสิ่งที่ต้องทำต่อไป แล้วเธอจะทำอย่างไรกับสิ่งที่รู้ความสัมพันธ์ที่เธอมีอยู่กับคมจะเดินไปทางไหน ความลับของอดีตเริ่มเปิดเผยและการตัดสินใจครั้งต่อไปของเธอจะเป็นการกำหนดอนาคตของเธอเอง แพรไหมเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบแม้ว่าความจริงจะเริ่มเปิดเผยออกมาแต่การเผชิญหน้ากับความจริงนั้นกลับไม่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย ในขณะที่เธอยืนอยู่ในห้องโถงใหญ่ของบ้านเธอได้ยินเสียงรถยนต์ที่ขับเข้ามาจอดหน้าบ้านคมกลับมาแล้วเขาเดินเข้ามาในบ้านอย่างช้าๆเหมือนเขารู้ว่าเธอกำลังรออยู่เธอเฝ้ารอการพบกันครั้งนี้มาหลายวันแล้วและมันก็เป็นเวลาที่เธอต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับความรู้ที่เธอได้รับ คมมองเธอด้วยสายตาที่เย็นชาเหมือนเคยเขาหยุดอยู่ที่ประตูห้องนั่งเล่นมองมาที่เธอโดยที่ไม่มีคำทักทายเหมือนทุกครั้งมีอะไรหรือเสียงของเขาดูแห้งแล้ง แพรไหมสูดหายใจลึกๆก่อนจะพูดออกไปอย่างมั่นใจฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วคม คมหันมามองเธอแววตาของเขาหม่นหมองคุณรู้เรื่องอะไร เรื่องที่พ่อของฉันทำเรื่องที่คุณเกลียดพ่อฉันแพรไหมพูดเสียงเบาแต่ทุกคำที่พูดเหมือนจะทิ่มแทงหัวใจของทั้งสองคน คมยืนนิ่งเขาทำเพียงแค่หายใจเข้าและถอนหายใจออกผมไม่ได้เกลียดพ่อคุณผมแค่เขาหยุดพูดเหมือนเขากำลังหาคำที่เหมาะสมในการพูดออกมาผมแค่รู้สึกผิดที่ไม่มีทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แพรไหมมองเขาในความเงียบความรู้สึกที่เคยเต็มไปด้วยความสงสัยตอนนี้กลับกลายเป็นความเข้าใจและความเห็นใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงแพรไหมถามเสียงสั่นเครือความรู้สึกที่เคยโกรธแค้นค่อยๆลดลงเพราะเธอเริ่มเห็นมุมมองของคมมากขึ้น คมก้าวเข้าใกล้เธอชั่วขณะหนึ่งเขาหยุดอยู่ตรงหน้าคุณแววตาของเขาแสดงออกถึงความเจ็บปวดและความลังเลมันไม่ง่ายเลยผมทำผิดตั้งแต่แรกที่ตกลงแต่งงานกับคุณผมไม่เคยต้องการให้คุณต้องมาอยู่ในที่นี้มันเป็นการหลอกลวงทั้งหมดแต่ตอนนี้มันก็เกินจะหยุดได้ แพรไหมรู้สึกว่าเขาพูดออกมาจากใจจริงแม้แต่เธอเองยังไม่รู้ว่าควรจะตอบกลับเขาอย่างไร แล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะแพรไหมถามเสียงเบาเธอรู้ว่าการตัดสินใจในตอนนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง คมยืนนิ่งก่อนจะถอนหายใจผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราควรจะทำยังไงต่อไป ผมรู้แค่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตมันจะไม่หายไปง่ายๆแต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณได้รู้ว่าผมขอโทษ แพรไหมมองเขาด้วยความรู้สึกสับสนขอโทษแล้วถ้าคุณขอโทษแล้วมันจะกลับไปเหมือนเดิมได้ไหม คมหันหน้าหนีไปพยายามเก็บอารมณ์บางครั้งการขอโทษไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แต่ถ้ามันทำให้เราเข้าใจบางสิ่งกันมากขึ้นก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นบ้าง แพรไหมคิดทบทวนถึงสิ่งที่เขาพูดมันเหมือนกับว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอทุกคำที่คมพูดทำให้เธอเริ่มเห็นถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องทนมาแต่เธอก็ยังสงสัยว่าจะเลือกเดินไปทางไหน ในขณะที่ทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบความรู้สึกที่ซับซ้อนระหว่างความโกรธแค้นและความเห็นใจเริ่มปะปนกันไปมาแพรไหมรู้ว่าเธอต้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ จะเลือกเดินตามเสียงหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักหรือจะเลือกเดินตามความยุติธรรมและความถูกต้อง เช้าวันใหม่มาถึงอย่างช้าๆท้องฟ้าในตอนเช้าเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกของแพรไหมที่เต็มไปด้วยความหม่นหมองและความกังวลทุกประการหลังจากการเผชิญหน้ากับคมเมื่อคืนนี้เธอรู้ดีว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องตัดสินใจเลือกทางเดินของชีวิตตัวเอง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ความจริงที่เธอรู้เกี่ยวกับอดีตของคมและพ่อของเธอทำให้เธอไม่สามารถหลีกหนีจากความจริงที่มันทำให้เธอต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาล แพรไหมเดินไปที่ระเบียงบ้านมองออกไปยังทิวทัศน์ที่เคยทำให้เธอรู้สึกสงบแต่ในวันนี้กลับรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาความเงียบสงบของธรรมชาติแทบจะไม่สามารถปลอบประโลมจิตใจที่เครียดขุ่นของเธอได้เลย เสียงฝีเท้าของคมดังมาจากด้านหลังเขายืนอยู่ตรงประตูระเบียงเงียบๆเมื่อแพรไหมหันไปมองเขากำลังมองไปข้างหน้าราวกับว่าเขารู้ดีว่าสถานการณ์นี้จะต้องจบลงอย่างไร คุณจะเลือกอะไรคมถามเสียงเบาแพรไหมรู้ว่าคำถามนี้เป็นการทดสอบความอดทนของทั้งสองคน แพรไหมยืนนิ่งก้มมองพื้นราวกับกำลังพิจารณาทุกคำตอบที่มีอยู่ในหัวเมื่อเธอคิดถึงสิ่งที่ต้องเลือกไม่ว่าจะเป็นการอยู่เคียงข้างคมหรือการแยกทางเพื่อตามหาความยุติธรรมและความถูกต้องในชีวิตของตัวเอง ในที่สุดแพรไหมก็เงยหน้าขึ้นมามองคมด้วยสายตาที่มั่นคงฉันฉันเลือกที่จะไม่ให้ความผิดพลาดของอดีตมาทำลายอนาคตของเรา คำตอบของเธอทำให้คมขมวดคิ้วและในชั่วขณะนั้นเขาดูเหมือนจะไม่เข้าใจแต่แพรไหมก็พูดต่อไป ฉันรู้ว่าความผิดพลาดจากพ่อของฉันและสิ่งที่คุณต้องเจ็บปวดมันไม่สามารถลบออกได้แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องจมอยู่ในความแค้นไปตลอดฉันจะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแต่จะไม่ให้มันควบคุมชีวิตของฉัน คมยืนนิ่งเขามองเธออย่างเงียบงันแต่ในสายตาของเขาเริ่มมีประกายบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนความเจ็บปวดที่เขาเก็บซ่อนไว้เริ่มสั่นไหวเหมือนกับว่ามันกำลังเริ่มคลายออก คุณคือคนที่ผมไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอในชีวิตแต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรคมพูดเสียงแหบแห้ง แพรไหมยิ้มอ่อนโยนก่อนจะพูดต่อมันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะพูดอะไรเพราะสุดท้ายทุกอย่างก็เป็นการเลือกของเราเองและการเลือกในวันนี้จะกำหนดทุกสิ่งในอนาคตของเรา คมยังคงยืนเงียบๆคำพูดของแพรไหมทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหวังแม้ว่าความผิดพลาดในอดีตจะเป็นสิ่งที่ยากเกินจะลบล้างแต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถเดินไปข้างหน้าหากไม่ได้มีแพรไหมเคียงข้าง ในที่สุดคมก้าวเข้ามาใกล้แพรไหมเขายืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเธอก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจขอโทษขอโทษจากใจจริงและขอบคุณที่ให้โอกาสผมอีกครั้ง แพรไหมมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเมตตาเธอก้าวไปข้างหน้าและวางมือบนไหล่ของเขาเราเริ่มต้นใหม่ได้ถ้าคุณพร้อมที่จะปล่อยอดีต คมพยักหน้าอย่างมั่นใจสายตาของเขาเริ่มเต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นความรักและการให้อภัยในวันนี้ทำให้เขาเชื่อว่าอนาคตยังมีทางเลือกที่ดีรออยู่ สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็เลือกที่จะเดินไปข้างหน้าแม้จะเต็มไปด้วยความผิดพลาดและความเจ็บปวดในอดีตแต่การยอมรับและการให้อภัยคือหนทางที่จะช่วยให้ชีวิตของพวกเขาก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีความหวัง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นใหม่